ใครไม่ยอมปล่อยเสียทีก็คงจะต้องเจ็บมือไปเรื่อยๆ ใครยิ่งจับแรงใครยิ่งบีบรัดยิ่งมัดยิ่งติดยิ่งยึดไว้ ก็ต้องเจ็บไปเองอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยเถอะโยมเนาะอะไรที่วางได้ก็วางเถอะเนาะเขาก็อยู่ของเขาแบบนี้เองธรรมชาติของหินแต่ถ้าหากว่าเราไปรัดไว้ไปบีบไว้ ก็เจ็บที่มือเราเองบางคนจับถึง2มือ3มือมีอะไรยึดได้ยึดหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ปล่อยไม่วางไม่ละไม่มองผ่านบ้าง ก็เลยกลายเป็นคนที่ยึดทุกอย่างและดูซิว่าบางคนก็หาความสุขไม่ได้เลยในชีวิตในแต่ละวันอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยเถอะยิ่งยึดมากยิ่งบีบมากยิ่งรัดมากยิ่งห่วงยิ่งหวงมาก ก็เป็นทุกข์ใครบีบอยู่ใครจับอยู่มัดอยู่รัดอยู่ตรึงอยู่ก็ต้องเจ็บมือแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วจะโทษก้อนหินได้ยังไงก็ในเมื่อธรรมชาติของความตายมันพรากคนบางคนไปจากเราแล้วธรรมชาติของก้อนหินเขาเป็นแบบนี้เราไปบีบรัดไว้เองจึงทำให้เจ็บมือคนเขาตายจากไปแล้วลูกตายไปแล้วสามีปัญญาตายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องตายไปแล้วเขาก็ไปของเขาแล้วโดยธรรมชาติแต่เราก็ไปรัดโดยความรู้สึกไว้ว่าเขาไม่น่าจะตายในอายุเท่านี้เลยเขาไม่น่าจะอายุสั้นเลยก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นสามีภรรยาทิ้งไปเพื่อนฝูงหักหลังก็ไปยึดไว้ ความที่จิตตั้งไว้มั่นคงว่าทุกอย่างต้องมั่นคงนั่นแหละคือความไม่มั่นคงของชีวิตเลยแต่ถ้าหากว่าจิตตั้งไว้ในความมั่นคงว่าทุกอย่างมันมีความไม่มั่นคงนั่นแหละคือจิตที่มั่นคงที่สุด วันนี้เห็นก้อนหินก็พอเป็นข้อคิด ว่าอย่ายึดอย่าติดอะไรมากมายยึดไว้หลายคนยึดทุกอย่างบีบทุกอย่างมัดทุกอย่าง สุดท้ายชีวิตก็หาความสุขไม่ได้จริงๆในชีวิตประจำวันและหลังจากตายก็คงจะทุกข์อีกยาวนานไปอะไรปล่อยได้เรามาฝึกปล่อยกันนะโยมอาจจะยังไม่เก่งมากนักแต่เราจะค่อยๆฝึกปล่อยกันไปเรื่อยๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจ มองเห็นกำแพงโบสถ์วันนี้ก็นึกถึงช่วงที่ชีวิตเรามีปัญหาคนบางคนเขายอมที่จะให้เราเหยียบขาเหยียบหลังเหยียบไหล่เหยียบหัวเขาเพื่อให้เราข้ามปัญหาชีวิตของเราไปวันนี้ถ้าเราข้ามไปได้หันกลับมาแล้วดึงเขาข้าม ไปด้วยได้ก็ดี คนหลายคนที่ยอมให้เราเหยียบขนาดนั้นแต่ชีวิตของเขาบางทีเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่บางช่วงของชีวิตที่เราย่ำแย่จริงๆเขาก็ยอมเสียสละให้เราเหยียบตัวเขาข้ามไปเราก็ข้ามปัญหากันได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งวันนี้ถ้าเราหันกลับไปแล้วก็ไปเยียวยาไปดูแลคนที่เคยดูแลเรา ก็ดีเหมือนกัน ความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะโยมวันนี้ขออนุโมทนาจริงๆนะสำหรับหลายคนที่หันกลับไปมองคนที่เราเคยเหยียบเขาแล้วก็ข้ามปัญหาในชีวิตของเราไปได้เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตปัญหาของเราจะมีอีกมากมายเท่าไหร่แต่ถ้าวันนี้ความกตัญญูเรามีไว้ จะชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนๆก็ยังพอได้พึ่งพาอาศัยกันบ้างและดี วันนี้ขอให้ทุกคนเป็นผู้กตัญญูและเจริญรอยตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นช้อนก็ทำให้นึกถึงส้อม โยมบางคนมาบ่นว่า ตอนที่ภรรยาผมยังอยู่ก็เหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน เหมือนกับจะเป็นลิ้นกับฟัน ที่จะมีเรื่องเจ็บปวดกันอยู่เรื่อย แต่ตอนนี้เวลาส้อมไม่อยู่ ช้อนก็รู้สึกว่าทำงานไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ ว่าจะใช้ช้อนยังไงให้เป็นประโยชน์โดยที่ไม่ต้องมีส้อมก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าครั้งหนึ่งที่เราเคยไม่เหมือนกัน นะเราต่างคนก็ต่างเป็นคนละอย่างซึ่งไม่เหมือนกันผมก็เป็นช้อนภรรยาผมก็เป็นส้อม แต่เราก็ลงเอยกันได้ด้วยดีใช้ชีวิตร่วมกันมายาวไกล แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันหลายครั้ง แต่วันหนึ่ง พอไม่มีกันและกัน ก็ต้องนำชีวิตกลับมาสู่คำที่ว่าต้องหัดเดินคนเดียวให้ได้ เพราะไม่มีใครเดินกับเราไปได้ทั้งชีวิต วันนี้เห็นช้อนก็นึกถึงส้อม หลายๆคน ที่ไม่ได้ซ่อมแซมหัวใจตัวเอง คิดและติดอยู่กับภาพลักษณ์เดิมๆว่า เราจะต้องมีเขาเสมอ และเมื่อวันหนึ่งเขาไม่อยู่เขาไม่มี ชีวิตนี้ก็กลายเป็นทุกข์เพราะขาดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าผิดพลาดเมื่อก่อนที่กระทบกันทั่งกันบ่อยครั้ง วันนี้ก็ขอให้รักกันเมตตากันหวังดีต่อกันเพราะชีวิตเรามันสั้นแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ต้องเดินคนเดียวกันแล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ช่วงนี้พายุกำลังพัดเข้าประเทศไทยกำลังพิจารณาดูว่า พายุจะพัดบ้านคนพังไปได้สักกี่หลัง บ้านไหนที่มีต้นทุนน้อยๆก็คงจะพังง่ายกว่าบ้านของคนที่แข็งแรงมีต้นทุนเยอะๆเสียงโยมกำลังเลื่อยไม้อยู่ตอนนี้มีต้นไม้ล้มหลายต้นพายุพัดซะจนบ้านโยมพังไปหลายหลัง วันนี้ท่านทั้งหลายลมปากของคนก็เช่นเดียวกันลมพายุพัดมาแป๊บเดียวแต่ก็ทำให้บ้านคนพังไปเยอะหลายคนหมดเนื้อหมดตัวก็มีลมปากของคนก็เช่นเดียวกันพัดมาแป๊บเดียวพูดดูถูกคนบูลลี่คนใส่ร้ายคนเสียดสีคน ลมปากของคนก็พาคนที่มีต้นทุนต่ำๆที่ไม่ได้ฝึกจิตไว้ดีพังกันไปมากต่อมากแล้วครอบครัวก็พังไปเพราะเพียงลมปากคนก็มี ในชีวิตหลายคนที่การงานล้มละลายล้มเหลว ก็เพราะบางทีท้อใจเพราะลมปากของคนก็มีวันนี้ลมปากของคนที่พูดจาเบียดเบียนคนมาแค่แป๊บเดียวแต่ก็สร้างความเสียหายมากมายทีเดียว ลมพายุที่พัดมาก็เช่นกันแป๊บเดียวเท่านั้นแต่ก็พาบ้านคนพังไปเยอะแยะชีวิตหลายคนพังเรามาสร้างต้นทุนของเราให้แข็งแรงกันดีกว่าสร้างต้นทุนให้มั่นคงแข็งแรงเหมือนบ้านที่แข็งแรงพายุจะพัดมาสักกี่ครั้งความเสียหายก็จะน้อยหน่อยจิตใจที่แข็งแรงจิตใจที่มั่นคงจิตใจที่อย่างตรงเข้าใจว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่ถูกนินทาไม่ถูกว่าร้าย ลมปากคนก็จะทำร้ายเราไม่ได้อีกต่อไป หรือความเสียหายก็จะไม่มากมาย เท่ากับครั้งก่อนๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ในช่วงเวลาแบบนี้หลายคนที่มาปรึกษาว่า ดูข่าวแล้วไม่สบายใจเลย นะก็เลยต้องบอกว่าถ้าดูอะไรแล้วไม่สบายใจ ก็อย่าไปดู ถ้าฟังอะไรแล้วไม่สบายใจก็อย่าไปฟัง ถ้ารู้อะไรแล้วไม่สบายใจเลย ก็อย่าไปรู้ก็ดีเหมือนกัน เนี่ยเพราะว่าตาก็เป็นของเราหูก็เป็นของเรา นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตากับหูจมูกลิ้นกายใจที่บอกว่าเป็นของเราโดยหลักสัจจะมันก็ไม่ได้เป็นของเรา แต่เมื่อสมมุติว่าเป็นของเรา เมื่อเราควบคุมได้ว่าตามองเห็นแล้วไม่สบายใจ ก็อย่าไปมอง นะถ้าหูฟังแล้วไม่สบายใจก็อย่าเดินที่จะเข้าไปรับฟังหรือว่าเข้าไปรับรู้อะไร งั้นบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรื่องนั้นทำให้เราเป็นทุกข์เรื่องนี้ทำให้เราเป็นทุกข์สารพัดเรื่องทำให้เราเป็นทุกข์มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ใจที่จะสนใจไปฟังไปรู้ไปดูไปเห็นไปพูดไปจาไปสาธยายไปวิจารณ์ไปวิพากษ์ ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้นะเรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันหนัก หนักเพราะการดูหนักเพราะการฟังหนักเพราะการไปรับรู้เรื่องของโลกมากจนเกินไป งั้นก็อย่าไปดูอย่าไปรู้อย่าไปเห็นอย่าไปฟังอย่าไปวิจารณ์อย่าไปอะไรซะจนกลายเป็นว่าเรื่องเหล่านั้นมันก็เป็นเรื่องของคนอื่น แล้วก็เก็บเอาเป็นเรื่องของเราซะจนชีวิตมันกลายเป็นทุกข์มากเพราะเรื่องของโลกแต่เราเอาจิตเข้าไปวุ่นกับโลกมากเกินไป ฉะนั้นวันนี้ก็เพียงแค่รับรู้รู้ด้วยจิตที่เข้าใจ รู้ด้วยจิตที่พร้อมจะวางลงได้ว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาธรรมดาเรามาควบคุมใจเราดีกว่าเราจะได้ไม่ผิดธรรมชาติผิดธรรมดาเหมือนกับคนอื่นที่กลายเป็นข่าว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
ที่อยุธยาซิตี้พาร์คที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ญาติโยมได้มานั่งฟังธรรมกัน เห็นไหมแต่ละท่านแต่ละท่าน ตั้งใจฟังธรรมกันแบบมีความสุข ตลอด2 ชั่วโมงเศษๆที่นั่งฟังธรรมกัน เห็นไหมญาติโยมทางบ้านลองแกล้งๆนับอายุรวมซิว่าทั้งหมดในนี้สักกี่พันคิดว่า เราทุกคนอายุมากขึ้นมากขึ้น ทุกวันเลย ก็ขอให้ พยายาม ใช้เวลาชีวิตให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าที่สุด วันนี้พระอาจารย์เน้นเรื่องของ การ รู้เรื่องราวทุกอย่างในโลกแต่เราจะหันกลับมาดูอะไร ใจเรา นะมอง นะให้เห็นใจตัวเอง บางคนก็ไปเติมเต็มหัวใจคนอื่นซะจนลืมเติมเต็มหัวใจ ตัวเองเอาใจคนอื่นซะจนลืมเอาใจ ตัวเองมัวแต่วิจารณ์คนอื่นซะจนลืมวิจารณ์ตัวเอง นะพยายามที่จะแคร์ความรู้สึกคนอื่นจนลืมไปว่าตัวเองก็ควรจะแคร์ความรู้สึกตัวเอง หลายคนลืมมองดูตัวเอง บ่อยเกินไป ชีวิตก็เลยไม่มีความสุข เอาฉะนั้นญาติโยมทางบ้านนะนี่คือญาติโยมที่อยุธยาซิตี้พาร์ควันนี้เราฟังธรรมกันช่วงบ่าย พระอาจารย์เดินทางมา6 ชั่วโมงเดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีก6 ชั่วโมง ก็ขออวยพรให้ พระเดินทางปลอดภัยนะโยมนะ <coughs> ไม่รู้ว่าไม่มีใครอวยพรพระก็พระอวยพรตัวเองแล้วกันนะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะต้องเดินทางกลับจังหวัดตราดแล้ว ก็ขอให้วันนี้บุญกุศลทั้งหลายจงสำเร็จมีแก่เราทุกๆคน ขอขอบใจเจ้าหน้าที่มากๆเลย ที่ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นและอยุธยาซิตี้พาร์คจะยังไม่ทิ้งกิจกรรมของวัดต่อให้มีวิกฤตศรัทธาขนาดไหนเราก็จะยังมั่นใจว่าพระดีมีไม่ดีก็มีโลกนี้ไม่ได้สีขาวทั้งหมดก็เทาๆด้วยกันทั้งนั้น เราเป็นคนเทาๆวันนี้กินเหล้าพรุ่งนี้เข้าวัดมันอาจจะเป็นไปได้ แต่เราก็จะไม่ทิ้งวัด เคยพลาดด้วยกันแล้วทั้งนั้น วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีอายุวันโนสุขังพลังเทิน